โอเคผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะพาทุกๆคนเนี่ยไปเล่นเกม World of Warships นะครับทุกคนซึ่งเกมนี้นะครับพี่เคยเล่นไปครั้งที่แล้วเนี่ยโคตรมันเลยแล้วพี่เนี่ยโคตรโหดเชื่อไหมครับทุกคนว่าครั้งที่แล้วเนี่ยที่พี่ cast เกมนี้ไปรู้ไหมครับปกติเนี่ยคนเล่นเขาประมาณล้านคนพอพี่เขามา cast เกมนี้เนี่ยรู้ไหมครับคนเล่นเหลือเท่าไหร่เหลืออยู่ 500,000 คนเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับทุกคนเพราะว่าพี่เนี่ยไล่ตบทุกคนใน map อะจนผู้เล่นเหลือแค่ 500,000 คนหายไปครึ่งหายไป 500,000 คนเพราะพี่อะทุกคนแล้วก็ถ้าใครอยากดาวน์โหลดนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับเป็นเกม PC นะครับทุกคนและลิงก์ดาวน์โหลดในนั้นนะครับก็จะมีลิงก์ลงทะเบียนฟรีนะครับทุกคนนี่นะครับถ้าใครกดมาจากลิงก์ใต้คลิปนะครับให้กดไปที่คำว่าเล่นฟรีบน PC เลยนะครับทุกคนแล้วก็จะเด้งมาหน้าลงทะเบียนนะครับแล้วก็กรอกเลยนะครับถ้าใครมี Facebook ก็ login ผ่าน Facebook ง่ายๆนะครับทุกคนถ้าใครมีบัญชี Google ก็ login ผ่าน Google นะครับทุกคนก็ถ้าใครอยากสมัครลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับลงทะเบียนฟรีตอนนี้นะครับรับไอเทมสุดพิเศษเลยนะครับทุกคนมีเหรียญกระสาบ200เหรียญนะครับทุกคนเรือลาดตระเวนสหรัฐนะครับทุกคนและก็เรือลาดตระเวนเยอรมันพิเศษนะครับทุกคนและก็เงินอีก 2.5 ล้านนะครับทุกคนและบัญชีพิเศษอีก7วันก็เหมือนพรีเมียมนะครับทุกคนก็คือของรางวัลเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับรีบไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปรบกันเลยนะครับทุกคนนี่นะครับก็คือ ID ของผมซึ่งผมจะบอกให้นะว่าผมเนี่ยมีเรือรบทุกประเภทนะครับเพราะว่าพี่เนี่ยไม่ได้เติมนะเพราะว่ารู้ไหมพี่เล่นจนโหดจนต้องเอาไปซื้อเพราะว่าเกมนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเน้นเติมนะครับทุกคนเล่นบ่อยๆเล่นนานๆพอเล่นบ่อยเล่นนานพอชนะเราก็จะได้เงินไปซื้อพวกเรือนะครับโอเคเราเล่นเรือไหนดีวะทุกคนอันนี้ tier 5เราเน้น HP เยอะหรือว่าเน้นอะไรดีวะอันนี้ tier 8เราเล่น tier 6อ่ะผมเล่น tier 7แล้วกันนะผมไม่อยากเล่น tier 8ว่ะอันนี้เป็นเรือมังกรสิงห์พยัคฆ์นะครับ <laughs> พูดถูกไหมเนี่ยโอเคผมเล่นเรือเนี่ยแหละมา tier 7นะครับทุกคนเป็นกัปตันหวังฉางหมาโอเคไป ตื่นเต้นว่ะทุกคนอย่าลืมไปลงทะเบียนรับไอเทมฟรีกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับทุกคนมา โอ้ยมาแล้วว่ะเฮ้ยเรือรบว่ะเรือรบว่ะเรือรบว่ะเอาว่ะคือผมบอกเลยนะว่าเกมนี้เวลาเราอยู่ในเกมนี้นะครับ inner ของเราเนี่ยมันตื่นเต้นตลอดเวลาเลยนะครับของเราเลือด 14,000 เองว่ะทุกคนเป็น tier 7แต่เลือด 14,000 น่าจะเป็นเรืออารมณ์แบบว่าไว้แบบหลอยนะครับไว้หลอยเราจะไปแทงไม่ได้นะครับเพราะว่าเรือพวกเรือแท้งจริงๆอ่ะมันจะเป็นอารมณ์เหมือนเลือดประมาณ 4-5 หมื่นเลยนะครับตอนที่เท่าที่ผมเล่นมานะ เดี๋ยวผมดูก่อนเรา tier 7อันนี้ tier 5อันนี้ tier 6 tier 6 tier ไม่มี tier 8มี tier 8อันนึงนี่เรือใหญ่อันเนี้ยเรือใหญ่เลยล่ะอันนี้น่าจะเก่งอยู่ของทีมเขามี tier อะไรบ้างวะเนี่ยไม่เป็นไรช่างมันเราไม่สนใจ tier นะมันอยู่ที่ฝีมือในการยิงของผมเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวกูต้องไปทางไหนเนี่ยทางนี้ดิ เรื่องของเราไวป่ะเรื่องของเราช้าว่ะโอ้ยไวค่อนข้างไวนะครับทุกคนโอเคเพื่อเราอยู่ฝั่งคนจริงๆเราควรไป เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ อ๋อเรือเรายิงทางข้างได้ทางหน้าล่ะ ทางหน้าได้2ทางหลังล่ะ ทางหลังได้2แต่ข้างๆจะได้4นะครับทุกคน โอเค งั้นเราอุ๊ยเพื่อนจะชนกูทำไมล่ะ อันนี้ smoke ของเรามีไว้หนีด้วย smoke เดี๋ยวใช้ AP เจาะเกาะอันนี้เป็นกระสุนหัวระเบิดจริงๆอ่ะเราใช้เจาะเกาะก่อนดีกว่าเจาะเกาะแล้วก็เปลี่ยนกระสุน แต่ว่าของเราเป็นหลอยเนาะ เฮ้ยมันยิงกันแล้วว่ะเอาว่ะเฮ้ยแต่เรือเราค่อนข้างไวนะครับผมชอบอะไรไวๆอยู่นะครับอย่างเช่นลิ้นผมเนี่ยมันค่อนข้างไวนะ ไป3กาฟาเรนไฮต์ไม่เจอศัตรูนะฮะใน3นาฬิกาฟาเรนไฮต์ โอ้ยมันยิงกันแล้วว่ะ จริงๆเราต้องต่อนะเราจะแบบไปบวกไม่ได้นะเพราะถ้าไปบวกเราแพ้เลย เพราะว่าเลือดผมค่อนข้างน้อยนะครับเราไปอยู่กับเพื่อนๆดีกว่าเฮ้ยเจอ ยิงไม่น่าถึงว่ะ ลองก่อน ไม่น่าถึงนะทุกคน ไม่ถึง โอเค แม่งยิงกันมันเลยว่ะเฮ้ยเอาละไอตัวนี้ ถึงไอตัวนี้ถึงใจเย็นใจเย็นคิง เดี๋ยวเราเอาเหยื่อแรกคือไอ้นี่นะ ยิงสุ่มๆไปก่อน ไม่น่าถึง เราคือเกมนี้เนี่ยถ้าเราได้เล่นกับเพื่อนนะครับทุกคนมันจะคือการเกมที่แบบสู้รบไปด้วยวางแผนไปด้วยเลยนะครับผมว่ามันค่อนข้างสนุกนะอุ้ยโอเค stop เลย เฮ้ยมีโอกาสโดนแล้วเนี่ยเฮ้ยมีโอกาสโดนแล้วเนี่ย โอเคแผ่วไปแผ่วไป ผมว่าโดนว่ะผมว่าโดนว่ะผม นิดเดียว ไป มีสายอุ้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 ยมันยิงผมมันยิงผมเฮ้ยเมื่อกี้ผมก็ยิงมันโดนแล้วน่ะ มาเด้ ผมจะหยุด มาเด้ มาเด้ มาเด้มันโดนมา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 โดนผมมาโดนผม เฮ้ยผมก็โดนเยอะเลยว่ะ มาเด้ มาเด้ โอ้ยโดนโดนโดนมาเด้มันจะตายมันจะตายทุกคน เฮ้ยโดนมาเด้ มาเด้ คุณมันจะตายแล้วมันโดนโดนผม ตาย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 หนึ่งตายหนึ่งไอ้ขี้เก็บหนึ่งไอ้ขี้เก็บหนึ่ง โอเค มาเด้ มาเด้โดนปะน่ะโดนสวยคิง มาได้โดนโดนอุ้ยโดนมันโดนมันโดนลูกสกรรมมันโดนรถมันโดนเราอุ้ยพูดไม่ถูกโคตรตื่นเต้นมาเด้ อุ้ย เพื่อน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  เพื่อนช่วยกูหน่อยเพื่อน มาเด้ เต็มเต็มมาดิ เต็มเต็มอีกรอบมาดิ มาดิเต็มเต็มมาดิระเบิดมา โอเคมันเหลือสี่มันเหลือสี่ มาดิ มาดิ ยัดเลยยัดเลยเรายัดเลยมาดิยัดเลย มาดิอุ้ยโดนโดนโดน ขอดูก่อนมันโดนจริงไหมเนี่ย ผมว่าโดนว่ะ ผมว่าโดนว่ะผมว่าโดนว่ะผมว่าโดนว่ะ บึ้มมา โคตรเดือด อุ้ย หนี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  หนีก่อนหนีก่อน เพื่อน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  support กูที โอ้ใจเย็นนะคิงใจเย็นผมจะตายผมจะตาย อุ้ยอุ้ย โอเคซ่อมเรือเสร็จแล้วเราต้องหลอยแล้วนะครับถ้าเราไปอย่างนี้เราแพ้นะครับโอเค เราต้องหลอยแล้วเราต้องเล่นหลอยแล้วเฮ้ยโอ้มันเหลือสองมันเหลือสองมันเหลือสอง โอเค ใจเย็นนะคิงยังไงก็ชนะนะครับตอนนี้เราเหลือ5มันเหลือ2แต่ว่าผมเนี่ยจะบวกไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเลือดผมค่อนข้างน้อยโดนประมาณ2ดอกน่าจะตายไอ้นี่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยให้ผมแบกอยู่คนเดียวเลยอ่ะโอ้โหเฮ้ยไปไหนโอเคโอเคแตก2เหลือ1เหลือ1เราต้องไปช่วยเพื่อน โอเคเพื่อนเดี๋ยวรอแป๊บนึง มันน่าจะบุกอยู่ฝั่งนู้นนะใช่เปล่าวะน่าจะบุกอยู่ฝั่งนี้นะครับ อีก2อยู่ไหนเนี่ยไม่ใช่ผมเจอแล้วผมตายเลยเนี่ย ผมมาวิ่งอยู่เงี้ยไม่ควรเลยอะ แต่ยังไงก็ชนะนะครับยังไงก็ได้แรงแล้ว บ้านเขาสวยมาก ไม่อยากไปตรงนี้เลยไปมาตายเพราะคนดูก็ได้วะไปไหนวะอีกสองอะ มันแอบอะมันซุ่มอะทุกคน ตกใจเลยเวน โคตรเดือดช็อตเมื่อกี้เนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรเดือดอุ้ยเจอแล้วเจอใช่วะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เหลืออีกสองว่าเหลืออีกสอง ถ้าใครมีคอมรีบโหลดเกมนี้เลยนะครับทุกคนคือเกมนี้มัน ทำให้เราตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ มันนั้นผมเห็นแล้วนะอยู่ฝั่งนู้นแต่ถ้าผมไปก็ต้องไปแหละมาผมไม่ยอมปล่อยให้เพื่อนผมตายฟรีหรอกเรามีสโมกโอเคเรามีซ่อมเรือ น่าเจอแล้ว หนึ่ง เอ้ยแล้วเพื่อนไม่ไปช่วยอ่ะเอ้ยนี่ไม่ไปช่วยเพื่อนอ่ะเฮ้ยฝั่งนู้นน่ะ มาดิทำไมไม่มาช่วยเพื่อนกันเลย ไม่ใช่นะผมโดนไอ้โคตรแม่นเลยนะ ไม่โดน ไอ้สองคนนี้น่าจะมาด้วยกันนะครับทุกคน เฮ้ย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  อย่าว่า ไม่โดน ไป ไป ใส่กระสุนไป ลุย ลุย เฮ้ยโดน เฮ้ยโดนนะเนี่ยโดนนะเนี่ยโดนนะเนี่ย มารอก่อนเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเราแตกกันอะ เฮ้ยเพื่อนเราแตกกันอะไอ้เหี้ยซวยละ เอาชนะ โคตรเดือดเลยว่ะทุกคนโคตรเดือดโคตรมันว่ะเฮ้ยผมบอกเลยไม่โหลดไม่ได้นะครับทุกคนแล้วแบบดูดิเรือรบค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนไม่ค่อนข้างหรอกคือเยอะมหาศาลเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนเมื่อกี้นี้นะครับเราเล่นเรืออันนี้ไปใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยมาปรับแต่งเรือนะครับทุกคนนี่เรือของเรานะครับ อันนี้คือการอัปเกรดนะครับทุกคนโอเคไป ผมบอกเลยถ้าผมอัปเกรดยันนี่ขนาดเรือของผมยังไม่อัปเกรดอะไรเลยนะครับทุกคนถ้าเรือของผมเนี่ยใส่พวกไอเทมหรืออัปเกรดเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีใครชนะผมได้โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีก่อนสีไหนสวยวะเฮ้ยสีนี้โคตรจ้าบเลยว่ะเฮ้ยสีนี้ดูเรียบๆดีนี่สีนี้เท่สีนี้เท่ไป คือจริงๆเรามีแค่เรือลำเดียวเราปั้นเรือนั้นให้มันดูโหดให้มันดูเท่ก็ได้แล้วนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปผมนะครับแล้วก็ลิงก์ลงทะเบียนฟรีรับไอเทมสุดพิเศษมากมายก็อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ